ครับ สวัสดีครับผมก็วันนี้จะมาสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะสอนเกี่ยวกับการ ลงสีบนผ้านะครับ ทีนี้สีที่ใช้ก็จะมีสีน้ำเงินนะครับแล้วก็สีดำนะครับ ที่จะเป็นสีพื้นนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมลำดับแรกนะครับ ก็จะมีสีน้ำเงินก็เป็นสีที่ใช้นี่เป็นสีน้ำนะครับมี สีน้ำนะเราก็ใช้แบบนี้เลยนะฮะ ผมก็จะทาแบบนี้เลย ทาลงเป็นพื้นสีพื้นนะ นี่เลยนะครับสีที่ใช้ผมจะใช้เป็นสีฟ้า นะครับ หรือจะทำเป็น สีประจำวันเลยก็ได้นะครับแต่ละวันแต่ละวันแต่สำหรับลูกค้าหรือลูกศิษย์หาที่ ต้องการนะฮะผ้ายันหนุนดวงหรือมหายันรวยนะฮะ สีตามวันเกิดเราก็สามารถที่จะทำได้ครับ ที่จะทำได้นะฮะ ตัวนี้ก็จะใช้ใน สีนี้นะครับผมจะใช้ใช้สีน้ำเงิน การทาสีนะ สีสีน้ำนะครับสีอะคริลิกอะคริลิก สีน้ำ หลังจากที่ ทำกรอบทำอะไรเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะใช้เป็นสีน้ำนะ ตอนนี้ก็นำตัวนี้ออกก่อน นี่จะสาธิตนะ ในการทำ กรอบผ้ายันนะครับหรือจะเป็น เขียนภาพต่างๆก็ได้นะครับ ตามไซส์ตามขนาดนะผมจะทำเป็นเขียนผ้ายันนะครับ สำหรับท่านที่สนใจที่จะสั่งจองเขียนผ้ายันมหายันรวยนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ศูนย์หก หนึ่งนะครับเก้าเก้าสองสอง สองเจ็ดหนึ่งนะครับผม สั่งจองคิวเขียนผ้ายันมหายันรวยได้เลยนะครับ ที่สีที่ทานะก็จะเป็นสีน้ำเงิน การทานั้นผมจะทาอยู่สองรอบนะครับ เพราะว่ารอบแรกนั้น สีมันจะต้องซึมเข้าที่เนื้อผ้าแล้วก็ อาจจะจางไปนะครับต้องทาให้เข้ม ขึ้นก็คือทาสองรอบนะครับ นำไปผึ่งแดด ให้แห้งก่อนนะครับแล้วก็ นำมา ทาสีซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับ อ่า อันนี้นะครับเราก็ นำไป ผึ่งแดดหรือตากแดดไว้ก่อนให้แห้งก่อนนะครับ อยากไปตากแดดแป๊บหนึ่ง ครับแล้วต่อมาก็ สีอีก รองพื้นอีกนะครับ สำหรับยันผืนนี้ผมจะใช้เป็นสีดำนะครับผม จะเป็นสีดำ แต่พื้นผ้านี้จะเป็นสีดำนะครับ สำหรับท่านใดที่จะให้ผมเขียนยันมหายันรวยให้นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ทีนี้เราก็มาทาตรงด้านข้างนะครับ ครับถ้าจะให้ ถ้ากลัวสีจะเลอะมือก็ใส่ถุงมือนะครับ ผมก็จะจับในท่า ทาสี ครับเมื่อทาสีทั่วแล้วนะครับ เราก็ ทำการเก็บสีนิดนึงนะครับ แล้วก็ กวาดกวาดมา นี่นะ ทีนี้เราก็นำไปผึ่งแดดตากแดดให้แห้งก่อนนะครับ แล้วก็ จะนำมาทาสีอีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็จะได้แบบนี้นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบก็ กดไลค์กดซับกดติดตามด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ